เส้นทางมอเตอร์เวย์สายบางใหญ่กาญจนบุรีก็กำลังเร่งเดินหน้าอย่างต่อเนื่อง ซึ่งก็คาดว่าจะแล้วเสร็จและเริ่มใช้ได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในการเดินทางได้อย่างสะดวกคล่องตัวช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตและส่งเสริมเศรษฐกิจได้ดียิ่งขึ้นครับ ทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข แปดหนึ่ง หรือว่ามอเตอร์เวย์สายบางใหญ่กาญจนบุรี มีระยะทางตลอดเส้นทาง เก้าสิบหกจุดสี่หนึ่ง กิโลเมตร เริ่มตั้งแต่อำเภอบางใหญ่นนทบุรี อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม อำเภอเมืองนครปฐม อำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรี และไปสิ้นสุดที่อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งการก่อสร้างนั้นก็เดินหน้ามาอย่างต่อเนื่อง มีการแบ่งเป็น ยี่สิบห้า สัญญา ยี่สิบห้า ตอนนะครับ ซึ่งข้อมูลจากกรมทางหลวงณเดือนพฤศจิกายนปี หกสี่ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว สี่ สัญญาก็คือ สี่ ตอน ขณะที่ภาพรวมการก่อสร้างก็ถือว่าดำเนินการได้เร็วกว่าแผนงานนะครับ ภาพรวมตอนนี้อยู่ที่ร้อยละ หกสิบหกจุดเก้าหกสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็จะช่วยร่นระยะทางเส้นทางเดิมได้ถึงกว่า ยี่สิบห้า กิโลเมตร ทำให้การเดินทางของพี่น้องประชาชนจากบางใหญ่ จนถึงกาญจนบุรีนะครับ ใช้เวลาประมาณ ห้าสิบ นาที หรือว่าไม่เกิน หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้น จากเดิมเนี่ยที่ต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่าชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็จะช่วยประหยัดเวลาประหยัดระยะทางประหยัดพลังงานได้ดียิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีการใช้ระบบจัดเก็บค่าผ่านทางแบบไม่มีไม้กั้นนะครับ หรือว่าระบบ M-Flow ก็ทำให้ใช้งานได้อย่างสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ ควบคู่กับการใช้ระบบควบคุมและบริหารจัดการจราจรแบบอัจฉริยะ ในส่วนของด่านเก็บค่าผ่านทางนะครับ จะมีทั้งหมด แปด ด่าน ซึ่งประกอบด้วยด่านบางใหญ่ ด่านนครชัยศรี ด่านศรีสะทอง ด่านนครปฐมฝั่งตะวันออก ด่านนครปฐมฝั่งตะวันตก ด่านท่ามะกา ด่านท่าม่วง และด่านกาญจนบุรี ตามแผนนะครับ จะแล้วเสร็จและเปิดใช้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งก็จะช่วยอำนวยความสะดวกในเรื่องของการสัญจรไปมาของพี่น้องประชาชน นักท่องเที่ยว การขนส่งสินค้านะครับ ในเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจ พัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนคนไทยได้ดียิ่งขึ้น สำหรับทางหลวงมอเตอร์เวย์สายบางใหญ่กาญจนบุรีครับ